หลังจากประชุมกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ8พรรคที่เขาตอนนี้ก็บอกว่าจับมือกันแน่นแล้วแหละจะตั้งรัฐบาลร่วมกันเนี่ยนะคะก็มาแถลงค่ะคุณผู้ชมนั่งแถลงแล้วก็ยืนกันเรียงหน้ากระดานเลยนะคะคุณหมอชลน่านนี่แหละแถลงบอกว่าหลังก้าวไกลส่งมอบภารกิจให้เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ไปหารือกันว่าเอ๊ะเราจะตั้งรัฐบาลยังไงให้ฝ่ายเสรีประชาธิปไตยเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนเป็นไปตามเสียงของพี่น้องประชาชนที่เลือกเข้ามานะคะ มติของที่ประชุมเนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าในการประชุมรัฐสภา 27 กรกฎาคมพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีที่ประชุมก็มีมติให้พรรคเพื่อไทยนี่แหละส่งผู้ที่สมควรจะได้รับการแต่งตั้งนายกของพรรคแล้วก้าวไกลจะเป็นคนเสนอชื่อในที่ประชุมรัฐสภาเพื่อให้ได้รัฐบาลที่เรามุ่งมั่นร่วมกันตามความคาดหวังของประชาชน 27 ล้านเสียงส่วนวิธีที่จะได้เสียงสนับสนุนที่ประชุมเสนอแนวทางดังนี้คุณผู้ชม 1 นะคะ 8 พรรคที่อยู่กันปัจจุบัน 312 เสียงจะไปช่วยกันหาเสียงสนับสนุนจากสวให้ได้เสียงเนี่ยมันเติมเต็ม 375 เสียงขึ้นไปก็หมายถึงว่าต้องได้อีก 63 เสียงด้วยกันก็จะไปช่วยกันหาตรงนี้นะคะการได้มาซึ่งสว 63 เสียงมันก็อาจจะมีเงื่อนไขโดยเฉพาะประเด็นมาตรา 112 อันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อไทยเดี๋ยวเขาจะไปคุยกันกับสวนะคะว่าเงื่อนไขนั้นน่ะสวอยากให้ลดเนี่ยคือลดแบบไหนต้องการมากน้อยขนาดไหนพอได้ข้อมูลจากสวมาเสร็จเพื่อไทยเขาจะไปคุยกับก้าวไกลว่าสวเขาต้องการแบบนี้ก้าวไกลยอมถอยได้มากน้อยขนาดไหน 2 ค่ะคุณผู้ชม ที่ประชุม ถ้าสมมุติว่ามันเสียงไม่พอจริงๆก็จะไปแสวงหาเสียง จากพรรคการเมืองอื่นๆนะคะโดยให้สิทธิ์เพื่อไทย ไปหามาเลยจะเอาพรรคไหนเข้ามาเติมในร่วมรัฐบาลหรือว่าจะไปขอความร่วมมือว่าอาจจะไม่ได้ร่วมรัฐบาลแต่ช่วยโหวตให้ได้ไหมอันนี้เพื่อไทยได้สิทธินั้นเลยนะคะจะไปพูดคุยนำเสียงมาสนับสนุนพรรคที่จะคุยก็จะเป็นเสรีภาพของเพื่อไทยในการพิจารณา 3 ค่ะอันนี้แหละคุณผู้ชมที่ต้องจับตากันถึงแม้ว่ามันไม่ชัดเขาใช้คำว่าแนวทางอื่นๆให้สิทธิ์เพื่อไทยพิจารณาเลยแนวทางอื่นๆซึ่งในการแถลงวันนี้มีการถามด้วยนะคะว่าไอแนวทางอื่นๆที่ว่านั่นก็คือไม่มีก้าวไกลอยู่ในสมการใช่ไหมเพราะตอนนี้พูดกันเยอะนะคะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยเราจะมีให้ติดตามด้วยเพราะว่าก้าวไกลเขาบอกว่ามีลุงไม่มีเราใช่ไหมคุณยุคน
ครับ
แต่พรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันน่ะบอกว่าถ้ามีก้าวไกลไม่มีเรา
เออ
เอาสิคุณผู้ชมอันนี้คือ3แนวทางนะคะที่พยายามจะหาเสียงมาสนับสนุนให้ได้คุณหมอชลน่านบอกว่าคำถามที่จะให้ก้าวไกลลดเพดาน 112 เนี่ยข้อเสนอนี้ที่ประชุมก็มาหารือกันกับก้าวไกลเหมือนกัน แนวว่าก้าวไกลเนี่ยอยากได้ละเอียดว่าอะถ้าสรุปแล้วจะให้ก้าวไกลถอยหรือให้ลดเนี่ยไปเอารายละเอียดมาว่ารายละเอียดที่จะให้ถอยหรือลดเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวก้าวไกลจะรับไปพิจารณาค่ะ
ที่ประชุม ได้เสนอแนวทาง เพื่อให้ได้มาซึ่งเสียงสนับสนุน ดังต่อไปนี้นะครับ ทางที่1ครับ พวกเรา8พรรคร่วมซึ่งประกอบด้วย312เสียงนะครับ เราจะ ดำเนินการ แสวงหาขอเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภา ให้ได้ครบตามจำนวนการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา63เสียงนะครับ อาจจะมีเงื่อนไข ที่สมาชิกวุฒิสภาได้ตั้งเงื่อนไขไว้กรณีเกี่ยวกับ ประเด็นเกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ก็เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเองจะไปพูดคุยถึงเงื่อนไขนั้นแนวทางที่2ครับได้เสียงหรือขณะที่ทำงานแสวงหาเสียงจากสมาชิกวุฒิสภาไม่พอเพียงเนี่ยก็ให้สิทธิ์พรรคเพื่อไทยครับดำเนินการไปพูดคุยกับพรรคการเมืองอื่น ไปพูดคุยกับพรรคการเมืองอื่นนะครับ ซึ่งพรรคการเมืองที่จะไปพูดคุยเนี่ยทางที่ประชุมให้เป็น เสรีภาพของพรรคเพื่อไทยแนวทางที่3ครับเป็นแนวทางอื่นเป็นแนวทางอื่นนอกเหนือจากนี้ ที่ประชุมได้ ให้สิทธิ์ของพรรคแกนนำหมายถึงพรรคเพื่อไทยได้ไปพิจารณาดำเนินการ